สบายดีพี่น้องสบายดีครัใจแอนติดมาบนฐานหลวงอีกแล้วเจอที่ซองพี่น้องแลกงวันเสาร์หามงปลายกท่าร่ําจิ๋มเหมิดมึงดูรถทันติดติดที่น้องทั้งคนทั้งรถมึงไม่หอบวอนเนี่ยดมึงไม่หอบวอนจอดรถอะไรเขาเจ้าจธรมรมดาเขาเจ้าจะหมายับรถมาเลยก็เป็อย่างคนรอรถเข้าม,มากันนะเอาท่าน,ทานเที่ยวเจ้าก็ได้เนาะจะเข้ากันเที่ยวไปไ

ด้วยอาหารนะพี่น้องปิ้งไก่แดงๆเหลืองๆแซ่บๆอร่อยมากโอ้ไม่ค่ะใช่ใส่ยิ่งกว่า bên là nó nhắc xong mà nhắc nên tí có những có mà lái những nguyên nhiều à, mông phải qua theo nhiều khuôn mà lái mô men theo ẩn học khảo mà mà มันคลายค้องไปยังบ,บว่เข่า็ได้ ใบลพันกีดึงมาแป๊บี่คาะรุพันกีเบียร์สามกองพันกีเบียร์เย็นเย็นดีเด้อดีรแฟ้แล้วนะคู้ใอ้ือคเบีเย็น

Oh my god. là Oh my god. Oh my god. <coughs> <con> <coughs> này càng ngang nhai cái ngang Suốt nhỏ con lái nào con lái thằng nào ไล่นพี่น้องล่ยลยแลวเบิร์ูเจ้าเศษท้าทีละงานบนุญกระชาดลว้วนยังจรพี่น้อง มือที่ที่สามมือนี่แรงวันเสาร์อีกมืออื่นมือฮืองก็แลนะ้วน้องวัชการเป็นกระชากบาทมืออื่นก็เป็นเป็นคลื่นสุดท้ายวันจันทร์เป็นกระชากบาทเขหลายๆพี่น้องม่นออีหลายอะไรเลย ว่างเนี่ยเบิรงขึ้นเลยหน่อยนะเขาไปได้เลยย้อยใหญ่ยางหอบหอบนึงกับเมือเลยเขาไปหด้นะถ้าเจ้าสิเขาไปบูชาสิเขาไปแง่แม่นะเขาทสิบวันดเขากจม่ต้องสงค่าสัตเขาเดียวกับพ่อเลยเนาะโอ้หลายหลายผมทำ

ขึ้นขนาดนาเธอที่แหกพี่น้องนี่ที่แรกว่าฉันโมเมนต์เจอที่แหก

มีเตคนมีเตคนผนล่ยอเหมือนนี่นร่ซื้อกาแฟไปเนาะดาวเบืองเก่าชิพันกีบทรีินวัน เขาขื่นไล่ไปหนอยเลยบนทานหลวงเรื่องกันคนหล่ไล่ไปหน่อยมวลน้ำคนาล่มวลน้ำคน้ลยกับพ่อแห่ ใช่เป็นพ่อพันในเฮือนและก็ทุกปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าเนื่อทางมนี้ปัญหาสามารถเข้ามาหาพวกเราได้ที่บูธของร้านธิษกิจไฟฟ้าล้วและนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังมากับคู่ความธุรกิจของไฟฟ้าล้าพม่ว่าจะเป็นจากธนาคารเอซิ Z D D ลิดาในเกาะอิมานีซึ่งก็มีกิจกรรมและก็โปรโมชั่นดีๆหลากหลายเลยมีของแจกของแถมย่างจุใจกันแน่นอนและในทุกๆคําคืนของแต่ละมื้อพวกเราก็จะมีกิจกรรมถามตอบและให้คมพูดเกีก่ยวกับไฟฟ้ากันแจกของ นะเนที่ขนขนมเี่เนาะมาซื้อบทีขายดีและเป็นขนมที่แท้มาที่สำคัญสามารถซื้อใส่บัตรได้ซึ่งไปถ่ายก็ได้ต้นขนมเบลี่ร้อนตาทีท้อของ0คนแรกมาสบายนีสามารถมาซื้อได้เลยเนอตอนนี้ขนมเบรี่เนาะเป็นขนมขายดีและเป็นขนมที่แท้แล้วกานเนาะใครที่อยากจะได้ม่ตอนนี้มาซื้อได้เลยเนาะมาซื้อได้เลยเนาะขนมเบรี่ขนมเบี่ซื้อสามแ บพไอพี่น้องเอานั่นเองเนาะเพื่อพว่าเป็นภพไอพี่น้องที่มามาจากภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเพราะว่าสำหรับปุญนี่มาสกาดมาท่าหลวงก็ได้มาเป็นหนึ่งปุ่นที่มายิ่งใหญ่เนาะของประเทศเราค่ะชื่เปนังกรนันเนาะแลนด์้าาะแม่ก็แสน้ลูกไปเนาะได้ลูกข้ากันเนาั่นก็จะปอกเขจะปอกผลไม ไปปัสยานี่ก่อนสองนะครับผมเอาใหม่ เต็นไปล่ำเหรอน่าชอบฮา

ไอพ่อน้ากันไอพ่อตัวจริงยังนุ่มนะเจ้าเนาะยังนมเนาะยูดีไม่แห้งวะสบายดีสบายดีเมียก็าใส่เลยบมิวาเ้านกสาวมา่ยสาวบริวารินนก้ิใหญ่นุ่ม่บอ่เอไปหอดถ่ายคลิป มันหลาจะางางไปแถวกันเพื่อนงเล้าหระเป่งเลาอยู่ทางไหนบ้างนี้เห็นไม่ปาเนไปบ้าไปยางไปเพื่อนปะนี่มาเห็นยเสืไปไปพุ่นเลยพหลายเนาะพหลายขนาด โอไกู8435 8435นอกระเทดลึกเด้งเลยหาได้ค <gment mouve> ับซประกาศนีแล้วบรุณาอย่งนีใส่เศของทานออกจากชุดดองกล่าด้วยเนาะพอปัจจุบันนี้ลูกของทานแมนได้อาจจะข่วงเทเลต์ทานล่วงนี่นะทานได้บาีปนยุทธการอกล้อแล้วทนก่นลกขอานออกรเลูกของทานออกจากชุดนั้นได้อี่คือเดประกาศหาจอสองรถ ใต้กระเดียนกาไกลเธอคือเศรษีสามห้านอหลุดส mm ิงหาหาด้วยหาดตาประกาศมาแล้วกระดานายบาม่ต้อดอยู่มารออกจากปรดเ่าดืวน สอ,อปีซิอปีกัมนะปีนาปีาถึ้อันปีถึงมซ้อปีเขาเบิ่งเพื่อนนั้นส่งเล้าออ่นา้องคนยังสิบพันกีคนหลายหลายคนมาผนเพื่อ คนสืบติดคน่ 4, ึงทีพ <é? S 2> ันบับเพื่อนงเล่า <Hence>, ม <helicopter, S 1> ัเรืองคนหนร้ายเรใช้ก <t Support> <N> ัคนคนเซว่นเวะใปะ้า้ที่

เขามาอะไรวะเฮ้ยเขามาอะไรวะ bơn hươn hươn bu lên nó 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 hi nó nó looking dog, Good -looking dog. Bye,